วิธีทำให้แฟนหลงไหลเหมือนวันแรกที่คบกัน ข้อ 1 เป็นผู้ฟังที่ดี สาวๆหลายๆคนนะคะ พูดเก่งมากนะคะ เป็นคนที่ช่างเจรจา แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่แฟนคุณเขาต้องการการรับฟังกับคุณ เขามีปัญหามีความเครียดมาจากที่ทำงานเนี่ย สาวๆต้องกลายเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วเวลาที่แฟนคุณเนี่ยเขาอธิบายปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็ควรที่จะฟังเขาจนจบนะคะ แล้วค่อยออกความเห็นด้วยความรัก ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะคะ แฟนคุณเขาจะหลงไหลคุณเหมือนวันแรกที่แบบว่าคุณสองคนเนี่ยเพิ่งคบกันเลยนะคะ ข้อ 2 ขี้อ้อนนะคะ สาวๆเนี่ยโดยส่วนมากจะพูดบอกว่าเฮ้ยถ้าหนูอ้อนแฟนบ่อยๆเนี่ยแฟนก็เบื่อก็รำคาญสิ ไม่จริงนะคะ เพราะว่าผู้ชายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาชอบให้แฟนเนี่ยอ้อนเขาแล้วก็เอาใจเขานะคะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณเนี่ยอ้อนเขาอยากให้เขาเนี่ยทำอะไรให้คุณนะคะ อย่างเช่นพาฉันไปกินร้านอาหารร้านนี้หน่อยสิ พาฉันเนี่ยไปเที่ยวตรงนี้หน่อยสิ หรือว่าซื้อของสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับคุณ อ้อนเขาด้วยน้ำเสียงที่ว่าออดอ้อนเอาใจเหมือนแบบว่าเด็กน้อย เหมือนแบบว่าแมวนี่อ้อนเจ้าของอะไรแบบนี้นะคะ ผู้ชายเขาจะประทับใจแล้วก็ชอบมากๆ และสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาเนี่ยรักคุณหลงไหลคุณเหมือนวันแรกที่ได้เจอกัน ข้อ 3 ขอบคุณบ่อยๆ คำขอบคุณเนี่ยเป็นคำที่วิเศษที่สุดมากๆนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเนี่ยขอบคุณแฟนไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้คุณ อย่างเช่นเขาอาจจะทำอาหารให้กับคุณทาน อาหารนั้นอาจจะเป็นอาหารแค่ธรรมดาธรรมดา แต่คุณแบบว่าขอบคุณแบบ over acting ว่าอุ๊ยขอบคุณนะอาหารเนี้ยอร่อยมากๆเลย ขอบคุณที่เธอทำให้ฉันทาน ขอบคุณที่เธอเสียสละเวลาของเธอเนี่ยมาทำอาหารให้ฉันทำ หรือว่าเขาทำอะไรก็ได้นะคะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยคุณขอบคุณบ่อยๆ คำขอบคุณนี้แหละที่จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยรักเขา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาประทับใจที่มีคุณอยู่เคียงข้าง และนี่แหละที่ทำให้เขารักคุณเหมือนวันแรกที่คุณสองคนได้รู้จักกันแล้วก็คบกันเป็นแฟนนะคะ ข้อ 4 นะคะ สัมผัสที่อบอุ่น สัมผัส การจับมือ การกอด ไม่ว่าจะสัมผัสอะไรก็ตามนะคะ เป็นการสัมผัสที่ทนุถนอม เป็นการสัมผัสที่อบอุ่น เป็นการสัมผัสที่มาจากความรัก อย่างเช่นนะคะ เวลาที่คุณเนี่ยทะเลาะกับเขาใช่ไหมคะ คุณกล่าวคำขอโทษแฟน แล้วก็กอดแฟน หอมแก้มแฟน สัมผัสแฟนด้วยความอบอุ่น ความรักเนี่ย แบบนี้นะคะ การที่เราเนี่ย ให้ความอบอุ่นด้วยการสัมผัสเนี่ย จะทำให้แฟนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาซาบซึ้งประทับใจมากๆ และทำให้เขานะคะ ไม่ลืมการกระทำที่คุณทำกับเขา และทำให้เขาเนี่ยประทับใจรักคุณไปตลอดนะคะ และนี่ก็คือวิธีง่ายๆเลยนะคะ ที่ ทำให้แฟนคุณเนี่ยเขาหลงใหลคุณรักคุณเหมือนวันแรกที่คุณสองคนจีบกันใหม่ๆที่คุณสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันใหม่ๆลองเอาวิธีการเนี้ยไปใช้ดูนะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ